สวัสดีค่ะ น้องต้นหอมค่ะ
น้องต้นน้ำครับ
วันนี้เหนือจะมาเก็บกระเจี๊ยบค่ะ ผลผลิตของต้นหอมต้นน้ำเอง เพราะว่าเหนือเป็นคนปลูกค่ะ
นี่นะครับหมายักษ์แบรี่บาร์นี่ของเรา ตัวใหญ่
น้องมานั่งให้ดูเลย
สวัสดีไอ้ตัวของมันตายตัวใหญ่มาก
มีสองตัว
หนักดูแล้วน่าจะถึงตันสามไม่ถึงค่ะ
ตัวแรกนี่คือแบรี่
แบรี่แล้วก็ตัวที่สองคือบราวนี่
สาเหตุที่เราจะนารู้ก็คือแบรี่มาทำตาเหมือนง่วงนอน
มาทำตาเนี่ยใช่แบรี่เป็นตัวของน้องน้ำนะคะ เชื่องมากบราวนี่ของหนูก็จะเกเรหน่อยแต่เราก็จะไม่ดุหน่อย
ใจดีใช่ไหมคะ
ใช่เข้าใจดี
เวลาใครมาก็จะ
แบ่งอาหารให้ด้วย
แล้วก็จะมาอ้อนให้เปิดกรงให้อยากออกไป
ถ้าเปิดกรงแล้วเหมือนอะไรคะ เหมือนจรวดไหม
จรวด
เวลาแบรี่ไล่ต้นน้ำต้นน้ำต้องวิ่งแบบอะไรคะ
วิ่งแบบแฟลชเลยอะ
วิ่งยังไงคะ
วิ่งหน้าตึงเลย
หน้าตั้งเลยใช่ไหมคะ
แบรี่กับแบรี่นี่คือของน้องต้นน้ำนะคะบราวนี่ของน้องอะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
แบรี่อะตัว
เรียกแบรี่สิ
แบรี่แบรี่แบรี่ไม่สนใจ
อันนี้คือบ้านของแบรี่บาวนี่
ใช่ค่ะแล้วข้างหลังจะเป็นที่นอนนะคะ มีอาหารให้ด้วย แล้วก็น้ำตรงนี้นะคะ
วันนี้เราจะไปเก็บกระเจี๊ยบ ไปทำน้ำกระเจี๊ยบ
ค่ะ
ใช่ผลผลิตเอง
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นมุมสวนครัวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ ผักก็จะขึ้นไม่เยอะค่ะ นี่นะคะคือกระเจี๊ยบของเราลูกสวยงามมากเลยนะลูกเยอะด้วย
ตรงนี้มีหลายต้นนะมีใบกะเพรามีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาเด็ดกระเจี๊ยบเลยค่ะ
นะอ่ะเด็ดยังไงเนี่ย
เราต้องตัดกระเจี๊ยบเหมือนกัน
นี่ได้แล้ว
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบสีแดงแดงเลย
อันนี้ใบโหระพาค่ะ
ปลูกคู่กันเลยเนี่ย
ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งก็ไม่ค่อยมีผักเท่าไหร่
ใช่อ่ะน่าเสียดายเลยหน้าหนาวก็
แต่มะนาวเราติดลูกแล้วนะคะ มะนาวติดลูกแล้วค่ะ
อันนี้น้ำติดนะนี่มีลูกตุ้มๆ
ถือตัดอะไรเนี่ยบ้านตัดอะไรเนี่ย
มันตัดก้านเลย
เคยกินน้ำกระเจี๊ยบไหมคะ
เคยไม่เคย
เป็นน้ำสีแดงๆค่ะ
ตัดไม่ได้ ตัดคู่ไป นี่ฮะ อันนี้คือลูกสดๆเลยฮะ ลูกสดๆนะ
เวลาทำน้ำกระเจี๊ยบเราต้องไปตากแห้งแล้วเอาไป ต้มน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
เยอะเลยวันนี้ได้เยอะเลย
ดูแล้วน่าจะอร่อยนะ
ลูกก็สวยแล้ว นี่ว้าวใหญ่มาก
สดมาก
กระเจี๊ยบจะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ
น้ำน่าฉ่ำๆอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ
เวลาต้มแล้วน้ำจะมีสรรพคุณเป็น ยาระบายอ่อนๆ ถ้าเราจิบน้ำกระเจี๊ยบเยอะเกินไปก็อาจจะจูดๆได้ <laughs> คล่องเลยค่ะ
คล่องเลย อร่อยนะ
ถ้าอื้อไม่ออกอย่างเงี้ยเราสามารถทานน้ำกระเจี๊ยบได้ไหมคะ
ใช่ค่ะระบายคล่อง กินแล้วระบายคล่องจุ๊ๆเลย ลูกเล็กเกินมันก็ไม่ต้องตัดนะ ตัดแต่ลูกใหญ่ๆจริง
ตัดเสร็จแล้วก็ไปตากแห้งกันเลยนะคะ
ๆแล้วก็เอามาต้ม ได้เยอะแล้ว
ไหนขอดูนะคะ สดๆจากสวน
โอ้น้ำ เยอะมาก
ช่วงนี้ผักไม่ค่อยงามเลยค่ะ เพราะว่ามันหน้าแล้ง
ใช่ หน้าแล้งก็จะไม่ค่อยมีผลผลิตเท่าไหร่
ดูแบรี่นั่งลิ้นห้อยเลยค่ะ แบรี่
อันนี้ เข้าใจแล้วมองหน้ามาแล้ว หมาตัวบึก
ต้นน้ำเรียกเลย
แบรี่ มันเข้าใจฮะ น้อง มอง แบรี่ เวลาต้นน้ำทำอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่น้องก็จะเช็คขาปีนี้แล้วทำให้ตัวเองตัวสูง มาดิ
แบรี่กับจอมดื้อใครดื้อกว่ากันคะ
จอมดื้อ ฉีกหน้าเจ้าของว่า
ดูพี่หอมกำลังเก็บอยู่เลยค่ะ
อย่าลืมผลผลิตนะเก็บผลผลิตมา
โว้เยอะค่ะ
ลูกตุ่มๆเลย
นี่ค่ะฝั่งนี้ยังเหลืออีกค่ะเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปตากแดดเลยค่ะ
เยอะมากอันนี้มันเล็กเกินไป
นี่ไงข้างหลังอย่างที่บอกค่ะเป็นใบเป็นผักสวนครัวนะคะ มีใบกะเพรานะคะ มีมะนาว
ใบชะพลู
มีกระเจี๊ยบด้วยนะ
อันนี้ส้มจี๊ดค่ะ
ส้มจี๊ด
อันนี้มะนาวค่ะ
มีใบแป้นด้วยนะ
อันนี้ต้นใหญ่ใบแป้นค่ะ
ใบแป้น
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีผลผลิตเท่าไหร่
ใบแป้นกลิ่นหอมนะ
อันนี้มะนาวเริ่มติดลูกไปไหนแล้วล่ะ
ใบแป้นกลิ่นหอมนะคะ ใบแป้นเอาไปทำแกงได้
อันนี้ใบอะไรนะ อันนั้นต้นออดิบ แต่ว่าช่วงนี้น้องดอยดอยๆไป
เอาดิ
ใช่ค่ะ อันนี้ใบมะกรูด มีต้นแค่นี้แต่ว่ามันมีแกงบ่อยมาก
มีต้นพริกด้วย ต้นพริก
แต่ขอดูกระเจี๊ยบหน่อยค่ะต้นหอม
กระเจี๊ยบที่แบบถือ
ขอดูกระเจี๊ยบต้นหอมนะคะ
เดินหนีทำไมเนี่ยเมื่อกี้
โว้สวยงาม
นี่ต้นพริกน้อยๆ
ต้นพริกแล้วก็อันนี้เป็นขมิ้น
สมัยก่อนนะคะ
มีขมิ้นขาวแล้วก็ขมิ้นสีเหลืองด้วยค่ะ
ใช่
นี่น้องกำลังจะขึ้นมาเป็นหน่อเล็ก
โอเค ตอนนี้เนี่ยพริกของเราสมัยก่อนนี่มีท่วมเลยค่ะเก็บดีดี
ๆ ใช่ค่ะ
สมัยนี้น้องมีแค่นี้
สมัยก่อนกินนี่เผ็ดมาก
สมัยนี้ยังไม่นิยมน้องแล้วเพราะว่าน้องน้อยน้องไม่ออกดอกเลย
ข้างหน้าบ้านมีพริกขี้หนูค่ะ ยังมีอยู่ยังเก็บได้ทำน้ำพริกได้อยู่ค่ะ
สมัยก่อนนะคิดว่าพริกขี้หนูก็คืออึของหมูมาทำกันกินนะชื่อเหมือน
มั่วไปเรื่อยนะคะต้นน้ำ
ตอนเด็ก
ไปค่ะไปตากแห้งกันดีกว่า
ตักตรงไหนดีอ่ะนี่นะคะน้องพริกขี้หนูค่ะอยู่ตรงใกล้บ่อปลานะคะ คือว่ามันน่าจะเกิดมาจากว่านกนะคะน้องนกอะมาอื้อและจากนั้นก็เลยเกิดเป็นพริกขี้หนูนั่นเอง
ดกมากเลยค่ะต้นเนี้ย
เกิดเป็นธรรมชาติเลยนะ
น้องน่าจะ
น้อง เอง
น่าจะสวบพริกลงไปแล้วนะตรงนี้
ดูสิคะเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
พริกเม็ดน่าจะเผ็ด
เม็ดโตๆเลย
มันจะโตดก
สงสัยน้องนกน่าจะสวบพริกเข้าไปแล้วก็มาอุนจิ
ทำไมน้องไม่อุนจิตรงสวนครัวฮะ
น้องอุนจีผิดที่ไปหน่อยค่ะ
มาเราได้โอ้โห
น้องคิดว่าตรงนี้เป็นสวนครัวเห็นมีต้นอะไรเต็มหมดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้องปลาคาร์ฟค่ะ
น้องปลาคาร์ฟ
แต่น้ำเขียวอือเลยค่ะช่วงนี้
นี่อันนี้เป็นน้องปลาคาร์ฟตัวใหม่นะคะ นี่นะคะซื้อมาตั้งแต่ปีก่อนนะคะตัวนี้ตัวใหม่ ส่วนตัวเก่าน้องได้เสียชีวิตลงไปอย่างน่าเสียดายนะคะเกิดจากการไฟดับผิดพลาด
เดี๋ยวเราไปดูน้ำกระเจี๊ยบกันดีกว่าค่ะ
เพื่อนๆคะอย่าลืมนะคะว่าดอกกระเจี๊ยบนะคะ ถ้าเกิดเราจะนำมารับประทานนะคะ ต้อง เราไปล้างน้ำก่อนนะคะ
ล้าง
เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราตากอาจจะมีฝุ่นอะไรมาเข้านะคะ
เมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
ก่อนเราจะต้มใช่ไหมคะ
ใช่ต้องไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ
ใช่ ล้างน้ำ
อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบที่เราเอาไปตากแห้งมาแล
ตากแห้งมาแล้้วนะคะ
ว กลิ่นหอมด้วยตอนนี้ กำลังจะทำน้ำกระเจี๊ยบ หลังจากล้างแล้ว น้ำก็เดือดแล้ว ลงหม้อเลยค่ะ
กลิ่นมาแรง
ลงเลยลงเลยลงเลย
ใครนะขอทำด้วย
โหน้ำสีแดงอ่ะ
ตักไม่เชื่อเลยนะ
ให้พี่หอมตักเองสิครับ เดี๋ยวน้ำร้อนกระเด็นใส่ เดี๋ยวจะเป็นต้นน้ำลวกนะ มามีก็ลำบากต้องทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอีก พอเราต้มน้องจะเป็นสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สี แดง
เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้ว
แดงม่วงแดงแดงม่วงม่วง เหมือนน้ำองุ่นเลย ม่วงม่วง เอ้
โว้
ย
ว
แม่แม่แม่
เราก็ต้มปิดฝาไว้ก่อนค่ะ
โอ้โห เหมือนน้ำองุ่นนะ
อันนี้ลงเลยนะ
ม่วงหน่อย
ไม่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ พอแล้วค่ะ เยอะแล้ว
จะเอาจนกินจะจุกเนี่ย กินจะจุกไปข้างหนึ่งเลย
ว้าวแล้วก็รอน้ำสีแดงนะ โหน่ากินมาก
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยช้อนออกค่ะ
แล้วพอเสร็จก็สวด
ค่ะ แล้วจะตักน้องกระเจี๊ยบออกนะคะ แล้วค่อยใส่เกลือชมพูกับน้ำตาลค่ะ ตักให้เกลี้ยงเลย ขับถ่ายดีเยอะถ้าเกิดกินเนื้อน้องลงไปเน้นๆ
แล้วเสร็จแล้วนะเป็นเชฟสวบเอง จะลองชิม
ชิมชิมชิม
สีแดงสีแดงน้ำแบบชิมแล้ว น้ำกระเจี๊ยบชื่อเหมือนน้ำลูกเจี๊ยบนะ
แล้วต้นน้ำกินน้ำลูกไก่เหรอคะ ลูกเจี๊ยบ
เอาลูกเจี๊ยบมาต้มอ่ะ พอได้ เนื้อละลาย
เนื้อลาย
หมดแล้วหมดแล้ว
มีด้วย
ถ้าเสร็จแล้วก็ใส่เกลือได้เลยค่ะ
ยังมีเนื้อ
เติมเกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลชิม
เหลืออย่างต้นน้ำอยากชิมแหละลองชิมดู
กระเจี๊ยบเป็นสมุนไพรหรือเป็นอะไรคะ
เป็นสมุนไพรของไทยนะ
เป็นสมุนไพรอ่ะ
สมุนไพร
อันนี้ก็เลยเป็นน้ำสมุนไพร
ใช่
ใช่
ที่บ้านเรามีใบเตยหอมด้วยนะคะ วันหลังเราทำน้ำใบ้เตยหอมกันดีกว่า
โอ อยากกินนะ
ช่วงนี้เราฮิตทำน้ำนะเนี่ย
น้ำสมุนไพรค่ะ
พี่ออมพี่ออมเสร็จยัง
โอเค หน้าร้อนกินน้ำเย็นๆฉ่ำๆนะ
แต่ตอนนี้มืดแล้วนะคะ
อย่างนี้ก็สบายไป โอเคค่ะ เตรียมใส่เกลือชมพู
ตอนนี้มืดแล้วแสดงว่าก็เย็นแล้วแสดงว่าเราก็กินน้ำเย็นดีกว่า เอ้ยกินน้ำร้อนดีกว่า เช่นแบบกินน้ำร้อนเปล่าๆเลย กินไปเลยครั้งเดียว
นี่ ใส่ไป
ใส่ลงไปเลย ให้เค็มเลย
สีแบบคือกระเจี๊ยบที่ถูกต้อง
สีเหมือนน้ำองุ่นคิดว่าน้ำเหมือนน้ำองุ่น
ใช่
ใส่ลงไปพี่หอมพี่หอมจะใส่ลงไปให้เค็มเลยเหรอเนี่ย
เติมน้ำตาลค่ะ ลองเติมน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลโอ้ หวานแน่
พี่ว่าลองสัก2กระบวยก่อนไหมคะ
เป็นน้ำที่หวานที่สุดได้ค่ะ2กระบวย
สองกระบวยพี่หอมเอาช้อนเลย
2 ช้อน
ใส่ค่ะ
เอาให้แดงๆนะ
พี่หอมนี่ฮะ หกไปแล้วหนึ่งฮะ
โอ้นี่
นี่คือการเทสสีของพี่หอมแล้วเนี่ย
แต่สีสวยนะคะ ดูสิคะ
คือการเทสสีของหนูเอง
โหเทสเละเลยฮะ
นี่ค่ะ
แล้วจะเช็ดยังไงเนี่ย
ผลงานชิ้นเอกนะคะ น้ำกระเจี๊ยบของเรานั่นเองมา ตักใส่แก้วกันเลยนะคะ แก้วเตรียมพร้อม
แล้วเดี๋ยวเราจะได้ชิมน้ำกระเจี๊ยบค่ะ
สุดหวานแหวว
โอ้สีนี่คือกระเจี๊ยบที่ถูกต้องมากค่ะ
น่าจะถึงน้ำองุ่นอีกแล้ว
สีแบบแดงมาก
แดงเหมือนเราใช้สีเทียนสีแดง
ภูมิใจไหมคะ เราทำตั้งแต่เก็บมาจากต้นเลย
ใช่ภูมิใจ
ภูมิใจ เป็นผลงานที่ดี แต่อันนี้ไม่ดี
ถึงไม่อร่อยก็ต้องอร่อยแล้วค่ะจุดนี้
<laughs> เพราะหิวมาก
ตอนนี้น้ำสิ่งแรกที่น้ำนึกก็คือองุ่นแน่ๆ สีมันน้ำองุ่น สีแดงจนกระทั่งตอนแรกน้ำนึกว่าแบบเอาสีเทียนอะใส่ลงไปให้มันละลายก็จะเป็นสีแดง
เริ่มเละแล้ว
เละแล้วพี่หอมเละแล้ว
เริ่มได้แล้ว
ปฏิบัติกรรมพี่หอม การเทสี
ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ วันนี้มีเพิ่มเติมนะคะ คือขนมเค้กกล้วย
กินน้ำก่อนดีกว่า
โอเคกินน้ำก่อนนะ
ไม่ชุดแล้วเบื่อ
หวานเลย
แซ่บเวอร์ เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆ
ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจ ต่อไปขนมกล้วยต้องมาแล้ว
มันเปรี้ยวๆหวานๆนะ
ชื่อ อร่อยมาก
เขาก็แบบน้ำก็อร่อย
ขนมก็แบบขนมหวานแล้วก็ขนมหวานอยู่แล้วเนี่ยพูดขนมหวานทำไม
จริงๆแล้วสมุนไพรไทยก็อร่อยใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราเคยชิมน้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบ แต่หลังบ้านเรามีใบเตยหอมเดี๋ยว รอบหน้าเราจะต้องทำน้ำใบเตยหอม
น้ำใบเตยหอมใบเตยหอมเป็นสมุนไพรไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็นึกทำน้ำสมุนไพรนะเนี่ยน้ำสมุนไพรมีประโยชน์
ใช่ค่ะ อร่อย ยิ่งอากาศร้อนๆนี่ใส่น้ำแข็งนี่ดีเลยใช่ไหมคะ
อือหือ หืม เสียงดัง แล้ว
เราก็ทำไปทั่ว ลองชิมน้ำนะคะต้นน้ำระวังติดคอนะ
อร่อย
นี่เป็นเยอะหน่อยนะคะ
รสชาติเหมือนกระเจี๊ยบไหม เนาะ
ตอนนี้ก็จุกแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ต่อ